สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหทัยฬพัชร Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์สูตรมาร์กหน้าจากแครอทนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆและได้ผลดีอีกสูตรหนึ่งค่ะ สูตรนี้จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดสิวฝ้า กระ จุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ลดรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า ลดความหมองคล้ำของใบหน้า ช่วยทำให้ผิวขาวใส เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแครอทบด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำ ปอกเปลือกแครอทแล้วล้างให้สะอาด นำไปต้มให้สุกนะคะ แล้วเอาไปบดหรือปั่นให้ละเอียดก็ได้ค่ะ แครอทมีวิตามิน A และวิตามินซีสูงมากนะคะ และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ช่วยลดการเกิดสิว ช่วยต่อต้านริ้วรอย แครอทยังช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวด้วยนะคะ ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวที่ 2 น้ำผึ้ง 2 ช้อนชา น้ำผึ้งมีวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวหลายชนิดนะคะ และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากค่ะ จะช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ช่วยลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้า บำรุงผิวหน้าให้เนียนนุ่มขาวใส น้ำผึ้งมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดสิวอักเสบและสิวอุดตันค่ะ และน้ำผึ้งยังช่วยลดการระคายเคืองของผิวหน้า ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นดูอ่อนเยาว์ค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้าย น้ำมะนาว 2 ช้อนชา ในน้ำมะนาวมีวิตามินซีสูงมากนะคะ และมี AHA จากธรรมชาติด้วยค่ะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วให้หลุดออก วิตามินซีในน้ำมะนาว ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวด้วยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำ ลดความมันบนใบหน้า ช่วยลดการเกิดสิว และลดรอยแผลที่เกิดจากสิวนะคะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนจนเนื้อเนียนเข้ากันเลยค่ะ วิธีใช้ล้างหน้าให้สะอาดแล้วมาร์กหน้าทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ สูตรมาร์กหน้าด้วยแครอทนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งนะคะ จะช่วยบำรุงผิวหน้าให้ขาวกระจ่างใส ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ลดเลือนริ้วรอย รอยตีนกา ช่วยสร้างคอลลาเจนในชั้นผิว ช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยชะลอความแก่ของผิวพรรณ ทำให้ผิวดูอ่อนกว่าวัยค่ะ วิธีมาร์กหน้า เมื่อล้างหน้าสะอาดแล้ว เราก็จะทาส่วนผสมให้ทั่วใบหน้า ยกเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ แล้วก็นวดวนเบาๆ เพื่อให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวหน้าได้ดี และยังเป็นการนวดกระตุ้นระบบการไหลเวียนของเลือดด้วยค่ะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอย และลดความหมองคล้ำของใบหน้านะคะ เสร็จแล้วทิ้งไว้ 20 นาที แล้วล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าก็ได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ